ไม่ได้เกี่ยวกับนี่
อ๋อ คนตีนเหรอ เอาหมา ลงสีใหม่ก่อน ลงทำไม อ้าวหาคนตีนเนี่ย ชักแดก
นั่นกวนตีนแท้ไอ้นิ้วเล่นดีๆห่านี่
กระแดกแล้วเนาะสี
บัวเอามาวางไว้ตรงกลาง
ผมกินแล้ว
เอามาไว้ตรงกลาง
กระดูกผมกินคือเก่าเลย
ไปเอาไหน เก้า
ยาวจนพับอ่ะ
มาตัว
หน้าทอง โอ้ตายกู
ออกนาที เฮ้ยว่าอะไรว่า
ครับ
อ๋อไม่ไปอาบน้ำ
หมดแล้ว
เลขสองอยู่ไพ่อะไร
เมื่อวานยังไม่เสร็จเลย
โอ้ ฝีมือไม่ดีเลย
เดี๋ยวไป
ตัวที่มันส่งไปใครก็เคย ดีมา
มากี่โมง ฮะ 2 กว่าตี 2 กว่าหาอะไรตี 2 กว่ากูยังไม่นอนเลย
จะทำอะไรกัน
ฮะ
ทำอะไรกัน
นั่ง
มันตอนไหนวะ
เอาแล้วพวกเราแป๊บกันตอนไหน
ตี 2 กว่า
ฝรั่งมันกวนตีนไอ้แซลมอนไอ้แซลมอนที่อะไรไอ้มะขามอะ มะขามเหี้ย
ไม่ได้เป็นฝรั่งเป็นมะขาม
มะขามเหี้ยโอ้รอบแม่งเกือบตายเหี้ยเมื่อคืนฝรั่งโคตรกวนตีน
เรียกก็ตีนเมีย
ฮะ